สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลวันที่สามเดือนสิบเอ็ดก่อน แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูฮานอยพิเศษเนาะผลออกเมื่อวานนี้ สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดเจ็ด ก็ตัวประกบมาทั้งสองตัวเลยนะครับแต่เลขเด่นนี้เลขเด่นหลุดนะครับ ครับต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติ ผลออก สามเก้าห้าสี่เจ็ด ก็ใครเล่นหกระวังเก้า นะครับเข้าที่ตัวเก้านะ ส่วนตัวที่ไม่ได้เน้นเลขเจ็ดก็เข้านะครับ ก็เข้าที่เก้าแล้วในตัวประกบมีเลขเก้า แต่ว่า เลขเด่นไม่เข้ากันนะครับ แล้วมันไปเอาของพิเศษมาออกของสี่เจ็ด ก็ต่อที่ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ออกศูนย์ห้าหนึ่ง สี่เก้า เลขหนึ่งตัวเน้นเข้านะครับใครนำไปวิ่งไปรูด ก็จ่อที่หนึ่งเก้าเนาะก็มาสี่เก้า นะครับสี่เก้า ข้ามหมดนะครับหลบไปข้างหน้าเลยห้าหนึ่งนะครับ เน้นให้ที่หนึ่งเก้ามาสี่เก้าเนาะ ก็ต่อที่แต้มรวมนะครับก็ถือว่าเขาวิ่งรูดเนาะนะครับสองแนวทางปกติกับ วี ไอ พี นะครับพิเศษหลุดนะครับ ส่วนแต้มรวมมาดูกันนะครับ เน้นที่เลขหนึ่งพิเศษมีไหมครับพิเศษออกที่เจ็ดหนึ่ง เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ ส่วนปกติ ปกติไม่เข้าเนาะนะครับแต้มรวม วี ไอ พี เข้าไหม วี ไอ พี เข้าที่เลขหนึ่ง นะครับ ส่วน ชุดวิน ชุดวินก็มีเจ็ดหนึ่งเข้านะครับ เจ็ดหนึ่ง เข้าที่พิเศษ สี่เจ็ดเก้าห้าไม่มีเนาะ ปกติหลุดนะครับชุดวิน VIP ห้าหนึ่งสี่เก้า ก็หลุดเหมือนกันนะครับก็มีแค่เลขหนึ่ง อันนี้ก็คือเข้ารอบเดียวนะครับคือ พิเศษ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่สี่เดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ เรามาดูวันที่สี่เดือนสิบเอ็ดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฮานอยพิเศษเลขเด่นนะครับได้หนึ่งกับสี่วันนี้ผมเน้นที่เลขสี่ ใครชอบเลขหนึ่งจับที่เลขหนึ่งเนาะส่วนตัวประกบก็ ศูนย์ หก เก้านะครับก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้าผมเน้นที่เลขสี่จะเป็นสี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์แล้วก็สี่ หกนะครับ แล้วตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่สี่ หนึ่งนะครับเลขเด่นมาด้วยกันวันนี้ สามตัวก็เก้า หนึ่ง สี่ ก็ต่อที่ฮานอยปกตินะครับเลขเด่นได้แปดกับเก้าวันนี้ผมเน้นให้ที่เลขเก้า ครับเน้นที่เลขเก้า เก้าก็ระวังเลขหกด้วยเนาะแต่ว่าในตัวประกบมันมีอยู่แล้วนะครับ ชุดที่ผมเน้นให้วันนี้ก็คือเก้า หกเนาะ ใครชอบเลขแปดจับที่เลขแปดเนาะจะเป็นแปด สอง แปด สี่ แปด หกพอเก้าผมจับไปแล้วนะครับเก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก สามตัวก็สี่ หก เก้านะครับ ก็ต่อที่ VIP ให้สามกับสี่วันนี้ผมเน้นที่เลขสี่ ใครชอบเลขสามจับที่เลขสามเนาะจะเป็นสาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นสี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดนะครับ ส่วนตัวเจาะตามนี้เลยนะครับ ตัวที่เน้นให้ก็สี่ เจ็ด สามตัวก็หก สี่ เจ็ด ก็ต่อที่แต้มรวม ครับแต้มรวม สามร้อยพิเศษปกติ VIP วันนี้นะครับใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยพัฒนาฮานอยสามัคคี นะครับก็สามารถนำไปรูดได้คือตัวนี้นะครับ สี่กับแปด แต่แนวทางของผมผมเน้นให้แค่สามนอยนะครับพิเศษปกติ VIP นะครับวันนี้ผมเน้นให้ที่เลขสี่ ตัวเบิ้ลก็สี่ สี่ แปด แปดนะครับ ส่วนชุดวินนะครับชุดวินวันนี้ได้ห้าตัวเนาะนะครับก็เอา เลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับพิเศษหนึ่ง สี่ปกติแปด เก้านะครับ VIP สาม สี่ สี่มีแล้วเอามาเฉพาะเลขสาม ส่วนแต้มรวมสี่ แปด สี่ แปดก็มีแล้ววันนี้ได้ชุดวินห้าตัวนะครับใครจะเพิ่มเติมตัวไหนเข้าไปก็สามารถเพิ่มเติมได้เนาะนะครับเป็นหกตัว นะครับ ครับไปที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับตายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่สี่ เดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ